สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เริ่มภารกิจแจกข้าวสารตามที่ผมได้พูดนะครับพอดีขับรถมาอยู่หน้าวัดนะครับ นี่นะฮะ ข้าวสารที่ผมเตรียมไว้นะครับ เห็นกระท่อมอยู่ตรงศาลาที่มอเตอร์ไซค์จอดไหมครับ เนี่ยฮะมีคนอยู่ นะครับลุง อายุเยอะละนะฮะเดี๋ยว เราไปแจกพร้อมๆกันนะครับ ก็ นี่นะฮะดูสภาพความเป็นอยู่เขานะครับ นี่นะฮะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยดูนะครับ ลุงครับ
มานอนเลยก็เลย
ลุงครับ ผมเอา ข้าวสารมาให้ครับ นี่นะฮะดู อันนี้อยู่หน้าวัดนะครับ เนี่ยดูคุณลุงนะฮะ เราไม่ได้สร้างภาพนะครับ นี่เรา อยากให้ทุกคนมาร่วมแจกพร้อมกับผมเลยนะฮะ รับข้าวสารหน่อยครับ อายุเยอะแล้วนะฮะดูสภาพการเป็นอยู่ของเขานะครับ นี่นะฮะดูรอบๆข้างนะครับ ดูนะฮะ เขาอยู่หน้าวัดนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่ากินอยู่ยังไงนะครับ พอดีขับรถมาเจอพอดี อันเนี้ยมารับข้าวสารหน่อย เนี่ยฮะเราเอาความสุขมาให้เขาถึงที่นะครับเพราะนั้น เกิดชาติหน้าไปเราอาจจะลำบากแล้วเราก็ อาจจะได้รับความสุขแบบนี้ถึงที่เหมือนกัน นะครับลุงเอาข้าวสาร โอ้มีตังค์ด้วยนะครับ นี่นะฮะมอบข้าวสาร
ไม่นอนแล้ว
<laughs> เอาข้าวมาให้แก
โอ้เมาอย่างเดียวเลยแกเนี่ย
นี่นะครับ
ผมไม่เมาฝนตก
เมาไปไม่ไหวรับข้าวเขาซะ
อ้าว หนักมันหนัก
ให้เก็บจะได้
ไปไว้
นี่นะครับให้แล้วนะฮะ
หลาย
โมทนาบุญร่วมกันนะครับผม
พลัง
โอเคนะครับสวัสดีครับ
บนใน